แฟ้มข้อมูลโครงการลับของทางสถาบัน scp Foundation ฉบับนี้ มีเพียงคณะกรรมาธิการโอไฟเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง สาวน้อยไซบอร์ก คลาส เซฟ มาตรการกักกันพิเศษ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นโครงการลับที่ทางสถาบันได้นำเด็กสาววัยแรกรุ่นเข้าทำการผ่าตัดดัดแปลงส่วนต่างๆภายในร่างกาย ให้เป็นระบบ Android Cyborg ซึ่งการทำแบบนี้นั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และผิดต่อหลักมนุษยธรรมเป็นอย่างมาก ในส่วนของการจัดหาผู้ทดลองมานั้น จะกระทำโดยว่าจ้างกลุ่มใต้ดินเป็นคนกลางในการเจรจาต่อรองกับทางครอบครัวใดก็ตาม ที่มีเด็กสาว ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ของทางสถาบัน เพื่อนำมาใช้ในการทดลองในขั้นตอนต่อไป ข้อมูลเพิ่มเติม scp หนึ่งเก้าหนึ่ง นั้นอยู่ในห้องขนาด หก เมตร คูณ หก เมตร ที่ ศูนย์สิบเจ็ด scp หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่เคยขอเครื่องใช้หรือสิ่งบันเทิงแต่อย่างใด ขณะนี้เครื่องใช้ในห้องประกอบด้วย เตียงนอนกรอบไม้พร้อมฟูกหนา สิบห้า เซนติเมตร กับผ้าปูและผ้าห่ม ผ้าทุกผืนให้ทำการฆ่าเชื้อทุกเช้าตามมาตรการมาตรฐาน ส่วนฟูกนั้นให้เปลี่ยนใหม่ทุกหกเดือน โดยฟูกเก่านั้นจะทำลายทิ้งด้วยการเผา ปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แบบ G โดยมีกล่องตัดไฟฉุกเฉิน ฟิวส์เบรกเกอร์ สะพานไฟแบบโยก อยู่นอกห้อง ระบบกำจัดของเสียเป็นพิษแบบมาตรฐาน ของเหลวและของแข็ง ท่อที่ต่อไว้นั้นให้เชื่อมไปที่เตาเผาได้เลย scp หนึ่งเก้าหนึ่ง จะสวมเสื้อผ้าหลวมๆ ไม่มีแขนที่ทำจากฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เตรียมเสื้อผ้าใหม่ให้ทุกวัน โดยชุดเดิมให้ทำการฆ่าเชื้อตามมาตรการมาตรฐาน การอาบน้ำให้ดำเนินการทุกเย็นในอ่างที่แช่น้ำผสมเบกกิ้งโซดาไว้ การให้อาหารนั้นเป็นน้ำเกลือฆ่าเชื้อผสมวิตามินและแร่ธาตุ ยาปฏิชีวนะและยาชาอ่อนๆ ซึ่งต้องดำเนินการวันละสองครั้ง โดยฉีดเข้าไปทางท่อเหล็กที่ต้นคอด้านหลัง scp-191 ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง รวมถึงการถ่ายของเสียและชาร์จแบตเตอรี่ในตัว ให้บันทึกการใช้พลังงานไว้ และหากระดับการใช้พลังงานเปลี่ยนแปลงไป ก็ให้แจ้งแก่ผู้ดูแลโดยทันที การตรวจสอบอาการบาดเจ็บนั้นให้ทำทุกวันหลังอาบน้ำ ถ้าต้องการทำการพยาบาล scp-191 ให้ตรวจสอบเอกสาร หนึ่งเก้าหนึ่ง อัลฟา สิ่งจำเป็นในการพยาบาลพิเศษ และ หนึ่งเก้าหนึ่ง อัลฟา เอกสารเสริม การซ่อมแซมส่วนที่ไม่ใช่อวัยวะ ก่อนจะดำเนินการ ต้องมียามติดอาวุธสองคน คอยเฝ้าในห้องขณะที่บุคลากรอยู่กับ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง แต่อาจจะใช้สกรีนใสกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวได้ มาตรการตอบโต้สำหรับต่อต้านคอมพิวเตอร์นั้นใช้ไม่ได้ผลกับ scp-191 เพราะชิ้นส่วนของ scp-191 นั้นได้รับการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ อี เอ็ม พี อย่างแข็งแกร่ง รายละเอียดเพิ่มเติม scp-191 เป็นเด็กมนุษย์เพศหญิงอายุประมาณ ปี เชื่อว่ามันเป็นวัตถุการทดลองของการผ่าตัดหลายๆอย่างของด็อกเตอร์ที่ตายไปแล้ว โดยลักษณะเบื้องต้นนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ใบหน้าซีกซ้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และหัวกะโหลกถูกเอาออกไป ดวงตาและหูนั้นถูกแทนที่ด้วยระบบสัญญาณอันซับซ้อนที่ไม่เพียงแต่จะทำให้มันมองเห็นและได้ยินเสียงเท่านั้น แต่ยังสามารถรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในระบบของสเปกตรัมที่กว้างกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปได้ รวมถึงคลื่นวิทยุความถี่ต่ำและแสงแกมมากำลังสูง กรามล่าง ฟัน และกล่องเสียงนั้น ถูกเอาออกและแทนที่ด้วยข้อมูลถูกปกปิด ส่วนหลอดอาหารนั้นถูกต่อไปยังท่อเหล็กที่ต้นคอด้านหลัง และหลอดลมถูกต่อกับอุปกรณ์ฟอกอากาศ การดัดแปลงเหล่านี้นั้นทำให้ scp-191 พูดไม่ได้ แม้จะมีรายงานว่าบางครั้งมันจะส่งเสียงโดยการหายใจถี่ๆก็ตาม ข้อสอง ที่แขนขวาเป็นอุปกรณ์รับส่งข้อมูลโดยฝังเข้าไปแทนกระดูกปลายแขนข้างขวา อุปกรณ์นี้นั้นมีช่องเชื่อมต่อกับสื่อต่างๆ ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นที่เลิกใช้ไปแล้ว รวมทั้ง ยู เอส บี อินเทอร์เน็ต Wi-Fi และ ดี ไอ เอ็น แปด พิน และระบบเชื่อมต่ออีกเจ็ดแบบ ที่ไม่ตรงกับสื่อใดๆที่เรารู้จัก อุปกรณ์นี้นั้นสามารถใช้งานได้โดยการดึงผิวหนังที่แขนขวาขึ้น เหมือนถลกแขนเสื้อ ข้อ สาม Core Processor ยี่สิบสี่ ตัว ถูกฝังไว้ในสมอง ซึ่งใช้แปลงสัญญาณของอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง สามารถอ่านและเขียนข้อมูลของคอมพิวเตอร์ได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ภายนอก ข้อมูลภายในนั้นจะส่งผ่านสายใยแก้วนำแสงที่ฝังไว้ในเซลล์ประสาท และระบบประสาททั้งหมด ก้านสมองและเซเรเบลลัมนั้นได้รับความเสียหายจากการผ่าตัดนี้ ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายของ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง นั้นมีประสิทธิภาพที่แย่มาก ข้อ สี่ มือขวาและขาขวาท่อนล่าง เป็นชิ้นส่วนที่สร้างขึ้นมาด้วยเหล็กกล้า เส้นใยคาร์บอน และวัสดุคล้ายโพลิเมอร์ที่ไม่รู้จัก เนื้อเยื่อที่เปิดอยู่นั้น บาดเจ็บ และติดเชื้อได้ง่ายมาก เนื่องจากความเสียหายของระบบประสาทรับรู้ของ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง นั้น จึงรับรู้อุณหภูมิและความเจ็บปวดของแขนขาได้น้อยลง การผ่าตัดแก้ไขของด็อกเตอร์นั้นช่วยทุเลาอาการได้บ้าง แต่ก็ต้องกินยาปฏิชีวนะและยาแก้ปวดเสมอ ข้อ ห้า ข้อมูลถูกปกปิด ข้อ หก ปอด หัวใจ และเส้นเลือดส่วนใหญ่ถูกทดแทนด้วยระบบเครื่องจักร จากการวิเคราะห์นั้น ระบบนี้สามารถทำให้ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง คืนชีพขึ้นมาหลังจากที่ตายแล้วได้ และก็อาจจะเคย ข้อ เจ็ด ระบบย่อยอาหารนั้นถูกดัดแปลงจนอาหารปกตินั้นไม่จำเป็น และเป็นอันตรายอีกด้วย ของเสียนั้นจะถูกถ่ายออกมาทางระบบถ่ายเทที่สะโพกด้านหลัง มีลักษณะเป็นเมือกสีเทาดำข้น ซึ่งประกอบไปด้วยเป็นส่วนใหญ่ ข้อ แปด อวัยวะสืบพันธุ์ ถูกเอาออกและแทนที่ด้วย ซึ่งตามบันทึกของด็อกเตอร์นั้น เป็นการเพิ่มเนื้อที่เอาส่วนประกอบที่ไม่จำเป็นออก มีการเสนอให้ทำฮอร์โมนบำบัด เพื่อแก้ปัญหาที่ต่อมหายไปในระยะยาว ข้อเสนอนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอาการแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้จาก ข้อ เก้า ข้อมูลถูกปกปิด ข้อ สิบ การผ่าตัดดัดแปลงที่ไม่ทราบวัตถุประสงค์อีกอย่างน้อย สิบห้า ประการ จากข้อนี้นั้น ผลข้างเคียงจากการผ่าตัดฝังอุปกรณ์ที่ใช้งานได้ ทำให้เชื่อได้ว่า มันเป็นแค่การทดลองเพื่อเตรียมพร้อมเท่านั้น ทั้งนี้ได้ทำการสืบสวนเพิ่มเติมที่ด็อกเตอร์อาจจะคิดทำการข้อมูลถูกปกปิด ในขณะนี้ ทฤษฎีใดๆเกี่ยวกับการผ่าตัดดัดแปลง ก็เป็นแค่การคาดคะเนเท่านั้น เพราะด็อกเตอร์ได้เสียชีวิตระหว่างการบุกจู่โจม ซึ่งเก็บ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง มา และบันทึกของเขาที่เหลืออยู่นั้น ก็มีเพียงสมุดที่ไหม้ไปครึ่งเล่ม ซึ่งเต็มไปด้วยข้อความลึกลับของเป้าหมายที่สูงกว่านี้ ประวัติเจ้าหน้าที่ของสถาบันได้เก็บ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง มาจากปฏิบัติการร่วมกันกับ Global Occult Coalition ในการบุกโจมตีห้องทดลองของด็อกเตอร์ ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ทำการทดลองสร้าง SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นวัตถุทดลองเพียงชิ้นเดียวที่เก็บมาได้ ส่วนตัวอื่นๆนั้นหมดสภาพไประหว่างการถูกโจมตีและการบุกจู่โจม ถูกทำลายโดยด็อกเตอร์เองบางส่วน หรือไม่ก็ถูกหน่วยปฏิบัติการทำลายเพราะเป็นอันตราย จากข้างต้นก็เป็นเรื่องราวการค้นพบ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง ภายหลังจึงได้ตรวจสอบโครงสร้างเบื้องต้น พบว่าการสร้างใหม่ทั้งตัวนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะอุปกรณ์ที่ใช้ในการดัดแปลงนั้น มีการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินกว่าจะให้เป็นที่รับรู้โดยทั่วไปได้ และถ้าเก็บไว้ในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญของ อีกด้วย มันจึงได้รับการระบุและย้ายไปที่ศูนย์ การหายตัวไปของมันและวัตถุการทดลองอื่นๆนั้น ต่อมาได้โยนความผิดให้ฆาตกรต่อเนื่องในพื้นที่นั้น ซึ่งถูกเตรียมการให้ถูกฆ่าในคุกระหว่างรอการสอบสวน ซึ่งในเวลาต่อมาทางสถาบัน SCP Foundation ได้เกิดความสนใจต่อ SCP หนึ่งเก้าหนึ่ง จึงระดมนักวิจัยระดับหัวกะทิจากทั่วทั้งสาขาวิชา ค้นคว้าและวิจัย และก็ได้ข้อสรุปในการดัดแปลงและตัดต่อทางพันธุกรรม ระหว่างชิ้นส่วนของเหล็กคุณภาพสูง กับมนุษย์เด็กสาววัยแรกรุ่น หลังจากที่ได้คำตอบถึงกระบวนการสร้างสรรค์เด็กสาวไซบอร์ก ก็ได้ทำการจ้างวานขบวนการใต้ดิน เพื่อนำมาทำเรื่องการทดลองที่แปดเปื้อน แบบนี้จนถึงปัจจุบัน ภาคผนวก หนึ่งเก้าหนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่ง การทดสอบความสามารถของ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ การวิเคราะห์ทางจิต โดยดอกเตอร์กลาส scp หนึ่งเก้าหนึ่ง ตอบสนองต่อการกักกันดีมาก มันเชื่อฟัง และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขณะที่ไม่มีใครไปยุ่งด้วยนั้น มันจะนั่งนิ่งๆ ไม่ก็ขดตัวในท่าคุดคู้เป็นส่วนใหญ่ อาจจะเป็นสัญญาณของความทุกข์ก็เป็นได้ แต่น่าจะเป็นความสบายมากกว่า เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายนั้น ทำได้ยากมาก สภาพจิตใจที่ชัดเจนนั้นน่าสงสัยมาก แม้จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูล และสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์ มันก็จะดูเหมือนไม่สามารถสนทนากับมนุษย์ตามปกติได้เลย เว้นแต่คู่สนทนาจะพูดช้าๆ และใช้ถ้อยคำง่ายๆ กิจกรรมที่ซับซ้อนนั้น ก็ไม่สามารถทำได้ เว้นแต่จะได้รับการชี้นำทีละขั้นตอนไป อารมณ์ของมันนั้น ดูจะสงบดี แม้จะเข้าใจยากอยู่บ้าง มันมีท่าทีเบื่อหน่ายตลอดเวลา และจะไม่สบตาใคร เว้นแต่จะถูกขอให้ทำ ความพยายามใดๆ ที่จะทำให้ร่าเริง หรือสนุกนั้น ไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิง แต่มัน ก็ไม่ได้แสดงลักษณะของการทุกข์ใจ และบอกผ่านระบบคอมพิวเตอร์ว่ามันสบายดี ถึงตอนนี้ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง ยังไม่เคยขอพบ หรือขอข้อมูล คนที่เคยรู้จักก่อนถูกลักพาตัว เอกสารภาคผนวก เคยมีบันทึกไว้ว่า scp หนึ่งเก้าหนึ่ง นั้นเคยพบเจอกับ scp ศูนย์เจ็ดเก้า อีกด้วย และได้ทำการทักทายกันเป็นประโยคสั้นๆ พร้อมกับสวมกอด scp ศูนย์เจ็ดเก้า กับน้ำตาที่รินไหล และได้พูดออกมาว่า ทำไม ต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ด้วย ซึ่งคล้ายกับอาการของไบโพล่า ไบโพล่า คืออาการของผู้ที่มีสภาวะแปรปรวนทางอารมณ์ ซึ่งแบ่งได้สองขั้ว ทั้งดีและร้าย เป็นต้น และนี่นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ scp หนึ่งเก้าหนึ่ง สาวน้อยไซบอร์กนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ และนี่นะครับก็คือรายชื่อของผู้สนับสนุนช่อง ZAPJACK Channel นะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ